แฟนแฟนช็อก คิมนาฮี นักร้องไอดอลชื่อดังเกาหลีสิ้นชีวิตในวัย ยี่สิบสี่ ปี โลกเรามันโหดร้ายหรือใครกันที่ใจร้ายกับเธอ สำหรับ ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเกาหลีที่มีออกมาเผยอีกแล้ว หลังมีรายงานว่านักร้องนักแต่งเพลงสาว คิมนาฮี คิมนาฮี หรือที่รู้จักในชื่อ นาฮี ได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ที่ผ่านมา ในขณะที่มีอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตของเธอยังไม่เป็นที่เปิดเผยแต่อย่างใด ทั้งนี้ นาฮี ได้อัปเดตบัญชีอินสตาแกรมของเธอล่าสุดเมื่อสองวันที่ผ่านมาก่อนจะเสียชีวิต โดยเป็นภาพเซลฟี่ตัวเองและน้องหมาสัตว์เลี้ยงของเธอ แต่กลับไม่มีแคปชั่นใดๆเลย สำหรับพิธีไว้อาลัยการจากไปของ คิมนาฮี มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ณ หอศพกลาง ในพยองแทกจังหวัดคยองกี้ ซึ่ง คิมนาฮี เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีจากเพลง โรส ซึ่งปล่อยออกมาในเดือนกรกฎาคม เป็นแนวดนตรีสดใสผสมผสานกับ undertone อิเล็กทรอนิกส์อย่างลึก สื่อถึงความรักที่เธอมีต่อแฟนๆ โดยในช่วงเวลาของการเปิดตัวนาฮีได้แสดงออกว่า ฉันมักจะคิดว่าเพลงของฉันเป็นดอกไม้ จึงอยากจะเล่าเรื่องที่จริงใจให้กับทุกคนที่รักท่วงทำนองดอกไม้ของฉันค่ะ นาฮี เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า ด้วยซิงเกิล Blue City และทำงานเป็นนักร้องนักแต่งเพลงที่มีพรสวรรค์ สร้างสรรค์ผลงานเพลงในประเภทต่างๆ เธอยังได้รับความรักอย่างมากจากแฟนๆ ทั้งชาวเกาหลีและต่างประเทศผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวของเธอ ซึ่งอัปโหลดวิดีโอบล็อกและไลฟ์สไตล์น่ารักๆของเธอเสมอ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของศิลปินในดวงใจใครหลายคนมาณที่นี้ด้วย